เพื่อนโดนเปิดกูวิ่งขึ้นรถอ่ะมึงรอดูนะ
คุณอา
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับทำไรอ่ะ
กำลัง
ยังไม่จบเหรอ
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน ไปพี่
พิมพ์น้อง
ครับดีค่ะ
พวกกู DMH กูไดมอนด์เฮสเบส
บทไอ้เหี้ย
ถ้ากูออกกูบีบในวันนี้แหละกูว่า
เฮ้ยไปไปรำคาญไอ้เหี้ยไปไปไป
ขึ้นมาน้องอิง
โอ้ยไม่ได้เก็บผักกาดเลย
ทำไมมึงกลัวโดนปล้นผักกาดไงเขา
ไม่ได้ผักกาดไม่ได้ผักกาดสลาย
ผักกาดเฉย
ไปฟาร์มมาไม่ได้พอ
หน้าแปดแม่งกำเลยวะ
กูเห็นขับทั้ง stream บอก R8 กูกำ ขับทั้ง stream
รอ บ้านเวล2แล้วก็รถประมูลครับ
ประมูลนั่นแหละถูกต้องไหม
ใช่ผมก็อยากเล่นกับเขาแบบเต็มๆไหมครับ
อ่าฮะ ก็ได้นะ พี่มองว่าได้อะ เพราะว่ามันก็ต้องขอเวลานะเวลา มันทุกอย่างอะทุกอย่างมันต้องพร้อมมันทั้งสองฝ่ายอะมันจะได้สนุกสนุกกันใช่ไหม
ถูกอันนี้จริงอันนี้จริง
นะครับแต่ว่าเมื่อวานผมมาขอแล้วแจ็คเขา ให้ได้ถึงแค่วันที่1ครับ ผมก็เลยอยากมาคุยใหม่
อะไรแจ็คไม่อยู่ด้วยเด้
ใช่ พวกพี่ก็เข้าใจแหละแต่ว่าต้องรอ คนที่มันแบบตัดสินใจได้มา
เพราะว่าอำนาจตัดสินนะลุงก็สั่งไว้ให้เป็นไอ้แจ็คไง
ใช่
แล้วพอดีพี่ไม่ได้อยู่ตอนนั้นนะถ้าพี่อยู่ พี่ก็น่าจะเข้าใจเรื่องอยู่แหละแต่ถามว่า อืมนี่ก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราขอว่าทุกอย่างมันพร้อมมาไหนจะบ้านเลเวล2ตอนนี้บ้านเราเป็นบ้านธรรมดาอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จะลดประมูลด้วยเราก็ยัง เออ
จริงๆผมก็จะตีเขาอยู่แล้วล่ะครับ
เออ
แค่ผมอยากให้พร้อมกว่านี้ไง ผมก็อยากวัดเหมือนกันว่าผมจะได้สักเท่าไหร่อะ
เอาอย่างนี้ไหม ก็ ตอนนี้เราก็ เตรียมทรัพยากรเตรียมอะไรไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติไอ้แจ็คอะวันที่แจ็คมาถ้าเกิดมันมา
อืม
พูดว่ากูสั่งว่าวันที่1อะให้ตีแล้วทำไมไม่ตีก็บอกไปว่าวันนี้เองมาคุยกับพี่แล้วกัน ยังไงเดี๋ยวพี่ช่วยคุยกับไอ้แจ็คให้อีกทางหนึ่งอะ น่าจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
เพราะเขาเมื่อวานผมมาขอแล้วครับเขาบอกว่าถ้าผมไม่ตีก็
พี่โนพี่โนโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เขาจะมาเอาจากผม30 ล้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันต้องรออ่ะ
เออ แล้วแม่งไม่อยู่ด้วยวันนี้
ใช่
เอาไงดีวะ
เราก็พูดยากอ่ะพี่โน
ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวกลัว ตัดสินใจอะไรไปผิดไปอีกเดี๋ยวมันไอ้นี่ครับ
พอสุดท้ายอะอำนาจเบ็ดเสร็จแต่ลุงก็สั่งไว้ให้เป็นไอ้แจ็คไงประเด็นอะ
ใช่
เข้าใจครับพี่
เพราะพี่เองก็อยากตัดสินใจแต่ว่ากลัวตัดสินใจก็กลัวที่จะแบบข้ามหน้าข้ามตาอย่างเงี้ยครับ
เออ เพราะว่าถ้าลุงก็สั่งอะไรก็คืออันนั้นแหละก็คือคำสั่งสุดท้ายอะ
ถูกถูกอันนี้จริง
คือถ้าเกิดสมมติพี่อยู่แล้วเออเขาพูดแบบเหมือนประมาณว่าแบบให้พี่แบบมีอำนาจตัดสินด้วยนะไม่มีปัญหาหรอกแต่เมื่อวานที่ไม่ได้อยู่ไง
อืม
แต่ก็ได้ยินข่าวมาแล้วล่ะได้ยินแหละ
อะไรนะครับ
<coughs> ไอ้จุกมานี่ดิ ไอ้แจ็ค
ไอ้จุก
ผมไปฟาร์มรอบเมืองมาครับ
ไอ้แจ็คไปไหนวะ
กูบอกว่ากูโดนอยู่ไปจุกไปเปลี่ยนสูตรมาเลยได้ไปเปลี่ยนสูตรมา
แจ็คยังไม่มาครับ
ไอ้แจ็คไปมา
ฟาร์มรอบเมืองอยู่เมื่อกี้
ลงมาก่อนมึงอะลงมาก่อน
อะไรครับพี่
ลงมาสิ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปเก็บรถนะครับ ได้ครับได้ครับพี่ ได้ได้
แล้วคนละน้อยซะด้วยวันนี้ หยุดกันหมดเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับมันหยุดกันหมดนะครับ แต่โอเคมาเยอะนี่คือยังไงครับไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ครับผมเพิ่งประชุมกัน
อุ้มลงหน่อยครับอุ้มลงหน่อยครับขโมยรถเข้ามาครับ
โอ้โหส้นตีนเนอะ
โอ้โหเฮียเอ้ย
ดีพี่อีกทีดี
ได้ยัง
แล้วมึงจะไปไหนนะ
ไปเปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตร
อ้าวเขาบอกให้ผมเปลี่ยนสูตรอ่ะเขาบอกจะใส่กันอ่ะ
ใส่ใคร
ไม่ใส่
พี่เปาอ่ะ
ไม่ไอ้แจ็คเมื่อวานมึงอยู่กับแจ็คว่าตอนที่เขาคุยกันเรื่อง LK อ่ะ
โยโย่ครับโยโย่
เออแล้วคราวเนี้ยแจ็คมันบอกว่าวันที่1อ่ะถ้าเกิด LK ไม่ไปตี ASAP อ่ะมันจะเรียก 30 ล้าน
เรียก 30 ล้าน
อยู่รู้ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ครับพี่ใครครับ
แล้วเราติดต่อแจ็คได้ป้าหรือว่ายังไงอ่ะ
เออแล้ว
อาจารย์ยังไม่อยู่ครับอาจารย์ยังไม่อยู่เดี๋ยว
แจ็คไม่อยู่แจ็ค
เอาเลขามาคุยได้ครับเลขามันแป๊บนึง โทรหา
ใครวะ
เลขาเป็นใครวะ
เลขาก่อน ไอ้ทากาศไอ้โชคไง
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเออ
เออ
ไม่ว่าสุดท้ายแล้วมันอำนาจตัดสินมันก็อยู่ที่ไอ้แจ็คอยู่ดีอ่ะ
ไม่แล้ว LK เต็มหน้าบ้านเลยประเด็นอะ
ไม่ครับพี่ผมเพิ่งประชุมกันเสร็จครับก็เลยให้น้องๆมาฟังด้วยกันเลย
แต่ต้องมาแบบเต็มหน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เขามาไอ้นี่แหละมาอยากจะ คุยแหละไม่มีอะไรหรอกพี่
ผมล้อเล่นพี่ผมแค่ตกใจเฉย
เอาใครอีกวะน่าก็ห้ามเปลี่ยนชุดนอกสปาร์คลี่ ออเดอร์ล็อก
ใครมีเบอร์ทากะไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
ในดาร์กแชทไม่เห็นมีใครอยู่เลย ไอโชคก็ไม่อยู่มีแต่พวกไอไฟลูฟี่ พี่โนมโหจันพิง
อยู่บ้านอยู่บ้านเนาะ ใช่ใช่ใช่ ทำไมแล้วทำไมครับทำไมครับพี่โนแล้วมันทำไมอ่ะ
ทำไมคืออะไร
30 ล้านแล้วทำไมอะทำไมถึงมาหน้าบ้านอะ
เขาไม่ได้มาเอาอย่างนี้จุกเขาแค่บอกว่าเขาเพิ่งประชุมกันเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาขอตีหลังประมูลรถได้ไหมจะได้เตรียมของกันแต่แจ็คบอกไปว่ามันจะตีวันที่ต้องตีวันที่หนึ่งใช่ป่ะบ๊อบ
ใช่ครับใช่
ต้องตีวันที่หนึ่งถ้าไม่ตีก็โดนแค่30M ไง เขาเลยบอกว่าจะมาคุยแต่เราก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ มึงมองว่าไงอ่ะ
กี่บาทละไทย วันที่หนึ่งนะ ไม่ถึงวันที่หนึ่งเลย
โอ้โห มันไม่ใช่วันที่คือมันยังไม่ถึงวันที่หนึ่งอันเนี้ยกูเข้าใจไม่ถึงวันที่หนึ่งแต่เขาขอหลังประมูลรถคือหลังประมาณวันที่7-8อะไรอย่างงี้ได้ไหม นึกออกป่ะมันยังไม่เป็นวันที่หนึ่งก็จริงแต่แบบตอนเนี้ย LK เขาบอกเขาไม่อยากตีไงนึกออกป่ะเขาไม่อยากตีวันที่หนึ่งเพราะว่าอะไร LK ครับเพราะว่าเตรียมของไม่ทันหรือว่าไงครับ
ไม่ครับคือผมตั้งใจจะประมูลรถแล้วก็ทำบ้านเวลสองก่อนนะครับก่อนจะตีกับเอแซปอะ
อ๋อ คืออยากให้พร้อมๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
เออแต่ว่าถ้าต้องตีวันที่หนึ่งเลยอ่ะมันยังเขายังไม่ประมูลรถแล้วก็บ้านเลเวลสองไง
มัน แต้ม บ้านมันยังขาดใช่ครับแต้มบ้านมันยังขาด
ใช่แล้วก็ประเด็นคือว่าถ้าเขาตีวันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่ตีอ่ะเราต้องเรียกเรา JK บอกจะเก็บ 30M ไงเข้าใจยังจุก
ใช่ครับ
เออแล้วมึงมองว่าไง
sensitive มากพี่ sensitive มากครับ
sensitive อันนี้ sensitive จริงอันนี้พี่
sensitive ผมพูดจริงๆเลย
พูดยากด้วย
ผมอยากจะถามฝั่ง LK แต่ว่า ไอ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ตอนแรกเนี่ยถึงปัจจุบันตอนเนี้ยคุณบ๊อบ ผมอยากจะรู้จริงว่า ผมขอโทษนะถ้าผมถามแรงไป
กูว่าปัญญาอ่อนอีกแน่นอน
อยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลง
จุก
ตั้งแต่ตอนแรก
มันแรงไปมันแรงไปจุก
ไม่เป็นไรพี่ผมขอโทษก่อนนะ
ไม่ขอโทษเขา
ตั้งแต่แรกถึงตอนนี้เนี่ย คุณบ๊อบเปลี่ยนแปลงไปกี่ด้ามแล้ว
พี่ก็บอกแล้ว sensitive จุกก็พูดอย่างนั้นแหละ
มันเจ็บนะครับคำนี้
ขอโทษครับขอโทษผมจำเป็นต้องถามจริงเพราะว่าชาว FC
คือมัน sensitive ไงมันเข้าใจน้องๆในแก๊ง LK มันเขาจะรู้สึกยังไงมันยิงคำถามนี้ไป
มันเป็นคำถามนี้มันต้องยิงไปพี่เพราะว่าคนเขาอยากรู้กันเนี่ย
เข้าใจเปล่ามันถึงใจอ่ะนึกออกคำถามพวกนี้
แต่ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่จำเป็นพี่บอกแล้วไงไม่จำเป็นจะถามไงกูบอกแล้วไงไม่จำเป็นจะถามจะพูดออกไป
พี่ขอโทษทางด้าน LK ด้วยครับ
เรื่องพวกนี้เขาถามมาได้ยังไงวะ
เรากรณีที่แบบพวกผมมาบอกกันน่ะคือถ้าสมมติว่ามีการตีกันอ่ะคือจะไม่สามารถวอลบ้านได้พี่
วอลบ้านหมายความว่าไงครับเล่นบ้าน
คือหมายถึงว่าคือผมตั้งใจจะทำบ้านเวล2กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติผมไปมี story ก่อน ก็คือวันที่1อ่ะผมก็จะเล่นวอลบ้านไม่ได้ครับเพราะว่าเขาห้ามแก๊งที่มี story ไปเล่นวอลบ้าน
ใช่ครับ
นั่นเอางี้คุณบ๊อบถ้ามันวอบ้านยากไปก็ ผมว่าคุณลองเปลี่ยนไปฟัง วอเอเอดูไหมมันจะได้ไม่เครียดไงเวลาวอบ้านนะมันเครียดอ่ะแล้วไปวอเอเอดีกว่าว่านะ
ผมเคยฟังวอเอแล้ว น้ำตามันไหลข้างขวาครับผมเลยไม่ได้เลือกจะฟังต่อ
มันซึ้งครับผมเข้าใจมันแทงใจคุณบ๊อบไงแทงใจ
ผมขอให้คำตอบแค่นี้แล้วกันนะครับผม
โอเคครับก็
ครับมัน sensitive ครับ
ใช่ครับ
ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะไอ้ถ้าวอบ้านไม่ได้จุก
ใช่ครับ
จุกนะ
ไปวอเอเอแทนแล้วกัน
ใช่ใช่อันนี้ที่พูดมาก็ถูก
ที่เนี่ยในความสำคัญของเขาเนี่ยที่เขามาถามเราเนี่ยถามกึ่นเราเนี่ย เขาบอกว่าเราจะไปตีหลังวันประมูลหลังวันประมูลที่วันที่เท่าไหร่เว้ยวันที่10
อะไรนะ
หลังวันประมูลเนี่ยเขาบอกจะไปตีหลังวันประมูล
อ่าใช่ใช่
คือวันที่เท่าไหร่ครับหลังวันประมูล
ประมาณวันที่8วันที่9ครับคุณจุกครับที่เขาถามมานะอันนี้ที่เขาให้ข้อมูลมานะใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าผมบอก LK เนี่ย
อ่า
ผมบอก LK ว่า เปลี่ยนจากวันที่8ที่9เนี่ย ไปวันที่เธอกลับมาเนี่ย คุณจะรับไหวไหม
ไม่คงไม่ได้ตีอ่ะถ้ารอวันที่เธอกลับมากูว่านะ แต่มันคำถามมัน sensitive มากไงจุกนึกออก
ผมว่ามันไม่มีวันนั้นอ่ะ วันที่เธอกลับมามันไม่มีวันนั้นมันไม่ได้ตีกันผมว่าเปลี่ยนเป็นวันที่8ที่9เหมือนเดิม
พูดแล้วก็เสียใจ
ใช่ครับร้องไห้ดีกว่า
ไอ้จุกนี่มันฮาจังวะ มันรั่วจังวะ
เอาแบบเอาพี่เลือกวันให้ไหม
ไอ้จุกเนี่ยหน้าเป็น
ครับพี่
เออ วันนั้นก็สายเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
พี่เปา ขอละพี่เอ้ยผมขอละพี่
มันแทงใจพี่มันแทงใจอย่าพูดเลย
ไม่มันเรื่องไปมันเรื่องไป
ผมหนักใจนะผมมาคุยกับพวกคุณผมหนักใจมากจริง
หมดกัน
สรุป ยังไงดี เขาจะตีหลังวันประมูลอ่ะ
ขอบคุณ100 ดาวครับพี่เจได
ผมมาขอไว้ก่อนนะครับเพราะว่า
อะไรนะครับ
ผมมาขอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคนในแก๊งผมก็ตั้งใจกันจะทำบ้านแล้วก็ประมูลรถ
ขออะไรครับขอครับ
ขอให้เธอกลับมาได้ไหม
เชี่ย sensitive อันนี้ sensitive จริง
อ่ะ
พอแล้วคุณ
แจ็คมันไม่อยู่ด้วยงั้นก็ต้องเป็นกูแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น งั้นกูตัดสินใจแทนแล้วกัน
อุ้ย
ถ้ามันเกิดอะไรหลังจากนี้เดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ย
ก็นั่นแหละอ่ะ
เฮ้ย
ตามที่ต้องการนะ
ใจเย็น
เฮ้ย พี่โน
เมื่อกี้ขอว่าหลังประมูลอะไรนั่นใช่ไหมถูกปะ
เฮ้ยพี่โน
ใช่ครับหลังประมูลรถครับ
ตามนั้นเลย
เฮ้ย พี่โน
นั่นแหละตามนั้นเลย
ทุกคนขอหัวใจรัวๆให้พี่โนหน่อยกดหัวใจจนหน้าจอพังเลย
ครับพี่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
พี่รับเรื่องไว้ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณคุณจุกด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ได้คงแย่เนาะ
สู้ๆครับสู้ๆ
ทำไม่ได้แย่จัดอ่ะ
สู้ๆสู้ๆวันถ้าไม่ผมไม่มางานนี้นี่
บางคำถามมันอาจจะ sensitive ไปนะเว้ยบอกพี่พวกพี่ต้องขอโทษ
ครับผมเข้าใจครับ
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับถ้ามัน
สวัสดีครับ
แรงๆไปหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้ามันแบบแทงใจดำไปหน่อยเว้ยพี่เองก็ไม่อยากพูดอะไรแบบนี้หรอก
ครับพี่ขอบคุณมากครับผมไม่รบกวนแล้วครับคุณจุกขอบคุณมากครับ
ครับผม
คำถามครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณจุก
อะไรนะ
ครับครับน้องเบล
แล้วมันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้อะพี่ผมมันจะไม่ถึงวันที่หนึ่งเลย
ไม่มันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมเนี่ยกูก็ งงเงินแล้วเนี่ยกูว่าไม่ถึงไม่กล้าตัดสินใจไงมึงนึกออกปะ
ผมไม่รู้ว่าไอ้แจ็คเอาไงผมก็เลยไม่อยาก
ให้หน่อยครับให้หน่อย
เออคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะไปดอก
เฮ้ยรถกู
มา
กูต้องเดิน
เอ้ยมีจักรยานอยู่ เอ้ยมีจักรยานอยู่เอง ไปแม่
มันไม่มี airdrop หรอ ไอ้หลอดแล้วมึงทิ้งน้องไว้ทำไมอ่ะ
เออ
ไอ้หลอดมึงทิ้งไอ้หลอดมึงทิ้งน้อง
โอ้
ไอ้หลอดมึงทิ้งน้องไว้ทำไมอ่ะ
แลก อะไรวะ
มึงทิ้งน้องไว้ทำไม
ไม่ทิ้งกูมากับมึงดิ
มึง
จำไม่ได้ไง จำกูจำได้กูมากับมึง
ไม่มึง mark ไอ้ airdrop ไป
ไปเพื่อน airdrop มันไม่บอกในดักแชทเลยเพื่อนแต่วันนี้บอสหลอดนำทำเอง
ไอ้หลอดถ้ามึงลากศพนี่เขาร้องปะ
ร้องดิรออะไรอ่ะประกายแสงลักกี้อ่ะ กูอ่ะบอกเลย
หน้ากูหน้ารถกูบู้ไปแล้วไอ้หลอด
ไม่บู้
บู้ไอ้สัตว์กูเห็นอยู่เนี่ย
กูเห็นปกติเลยออก นี่มั่วซั่ว
ไม่ปกตินะ เนี่ย
ประกายแสงลักกี้ประกายแสงลักกี้
เฮ้ยไอ้หลอดทำเพื่ออะไร
หลอกหลอกหลอกอันนี้หลอก